วัสดีครับ สวัสดีครับมาเจอกัน ที่วัดลาวครับ มาดูเบ็ดครับ มาดูเบ็ดนะครับ บรรยากาศครับ มาตกเมื่อคืนครับเมื่อคืนได้ไป สามแต้มแล้วครับมีโจกเจ้านี่มาดูครับ น้อยครับอยู่ไหนครับ ฮะ นี่มันตุ่งมาวะครับ จำไม่ได้แล้ว นู่นครับ ก็ไม่มีดึงครับ โอ้ก็จม เดี๋ยวก็มาเก็บที่นั่นนะครับ แต่ก็ในมีดึงเดี๋ยวเราก็ไปไปเลย อืมน้อย อืม จะจับตัวไม้เลยนี่ นี่แค่นี้ครับเรา อืมก็นิ่ง เราจะมาเก็บดอกลัง อ๋อนี่กิบ นี่กิบเป้ ไม่มีดึงเลยวะ อืมกันไหนดึงเลยอ๋อกันนั้นมีดึงมันไม่จุนนะ ป่าไป ทำไมปลาไม่กินเบ็ดแล้วเนี่ย <coughs> ปลาไปครับ แต่ทำไมปลาไม่กินเบ็ด โอ้ ตายตัวเลยครับ กินเลยครับตัวนะ มาเลยครับ อยู่กับเขาเลยเนี่ย ตายซะแล้ว